สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้ว มื้อนี้เขาแสดงอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ว่องไปไหน อุ๊ย แอบกินขนม
สวัสดีค่ะแม่บี
อย่ามาถามหาขนมเด้อ เจ้าของมีแล้ว
แม่ ไม่อีก จังน้อยจังน้อยคือหอดหลายฉันมาคักฉันมาคัก
สุกก็ลองเบิ่งโตเบิ่งดูเบิ่ง
เออ จะถามเบิ่ง
เอากาแฟเบิดแก้วแล้ว
เบิดแล้วจ้า
โอ้ยผู้งามคือไหน
มีร้านอยู่
นั่นเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ผู้หมอนอิงก็ได้
เขาเห็นหลานอ่ะ
ร้านหยังโอ้ gift shop อีก ตาตูบตาปูแท้
100เหรอเด้
อุ้ยได้เงินแล้วบ่
เลือก
น้อยหลาย
ว้าว ขอบคุณค่ะ คือหลายแท้จ้า
ฮะเอามาฝาก
เลือกบ่ถือ
เลือกไปโลด
ขอบคุณค่ะ ไอคิวก็มาเนาะเสียดายแท้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนนะคะ ขอบคุณขนมจากคุณพ่อค่ะ
นี่ยังไงเบิ่งแน่เด้อหวยน่ะนะ8989
89โชคป่ะจ้ะ
โชคอยู่
ป้าด
ตลอดทางว่าโชคหลาย
โอ้ มันหมานจ้ะ มันหมานจ้ะ ไปใส่ละบักลาไปใส่ผู้สาวมากเนี่ย บอส
บ่มีดอก
มากผู้สาวบ่
มันบ่มักข่อยดอกถ้ามันมักข่อยปานนี้มันรวยแล้ว
<laughs> อุ้ย ตามมาถึงของ
เป็นหยังคือว่าเงินเสียอยู่ค่ะ
<laughs> เอา
เอาเงินไปเปย์ผู้ใดได้
3,000เงินได้ลูกเทพลูกติ๊บมันนั่นล่ะ
เสียตลอดล่ะ
ได้อีนี่แม่เอาไว้ใน
จักเอาไว้จังได
<laughs>
พี่บีสวัสดีค่ะพ่อ
พี่จีเด้
พี่จี้พาเอาลูกไปฝากงานคอสตูม
อ๋อ
ลูกไอจีแล้วมาได้ค่ะมื้อนี้ลูก
ว่า
ลูกไส้เล่าเด้อ
ว่าอยู่เบิ่งคลิปพ่อเอกพี่นนท์ว่าผู้ใดมานำพี่จี้
ผู้ใดมานำพี่จี้
เออ
ว่าเป็นผู้บ่าวจากลูกไส้ลูกไส้
<laughs> ว่าแล้วพี่นนท์ว่าเป็นผู้ใดผู้ใดเนี่ยอยู่ในคลิปว่าสั้น แล้วจนเราได้หยุดคลิปเบิ่งอ๋อ
ลูกไส้
รักมีลูกกับบ่บอกกันเนาะ
แต่สมัยเรียนอันอาชีวะแม่นจ้ะ
ปาด
มีลูกแต่กี้แล้วว่าท่านได้เป็นผู้ยิ่งเด้
โอ้มีท้องคาโรงเรียนบ่
เล่นมันน้องผู้ใดอยู่ไสก็เล่นได้หรอ
คือ
บททดสอบพอจะภาพจากจะรถถูรถ
<laughs>
แมคโคร
โอ้เด็กน้อย ตื่นเต้นว่าสั่นได้เบิ่งรถแมคโครอ่ะ
ห้องน้ำเราผู้สาวว่าสิมาลอยกระทง
พูดอยู่ทางพูดลูกน้ำท่วมน้ำทางเห็นบ่
มาได้เลยบ่ได้มาทาง
ลุยมาเลยแม่จ้าบ่เลี้ยวเลย
เอา มาได้ดิจ้ะ อุ้ย
ผู้สาวว่าสิมาลอยเพราะว่าน่ะเราสิมาลอยก่อนบ้านเราว่ามาลอยอยู่นี่ดีกว่า
เบิ่งไปร้อยนี่ล่ะน้ำท่วมหลายๆ
จำเป็นจะต้อง ใช้ปัจจัยนะครับที่จะให้กับท่านที่เดินทางเข้าร่วมงานนะครับแลก
ฟังนี่ดีอยู่จ้ะ
ก็
ฟังนี่บ่เลยมันเละแต่ทางเขา
เบิกเงินนะครับหรือว่าไปแลกเงินมาได้เลยนะครับ ไปเบิกเงินไป เตรียมหาเงินมาสำรองเพื่อที่จะให้กับท่านที่เดินทางเข้ามานะครับได้แน่นะครับได้แน่ เพื่อที่จะใช้จ่ายในงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะครับ
เอา สวัสดีค่ะ
นะครับก็เข้ามาแล้ว
คนเสื้อเหลืองหน้าคุ้น
พี่น้องที่เข้ามาในงานแล้วนะครับท่านจะลอยกระทงตั้งแต่หัวค่ำก็เข้ามาแล้วก็เดินทางไปที่ กองอำนวยการกระทงได้เลยนะครับ จะมีกระทงฟรีนะครับมีกระทงฟรีให้กับท่านที่เดินทางเข้ามาในวัดนะครับไปรับกระทงฟรีลอยได้เลยนะครับ เพราะว่า
แสดงว่าติดตามทุกคลิปนะครับ
2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานะครับจะต้องมีหาวัดไปแลกกระทงแต่ทีนี้ไม่ต้องนะครับท่านเดินทางเข้ามาในวัดนะครับก็ไปรับกระทงลอยได้เลยนะครับแต่กระทงมีสองส่วนนะครับจะแจ้งให้ทราบว่ากระทงมีสองส่วน
ๆไปร้อยอีเหลีย
ที่ แจกพี่น้องฟรีนะครับก็นั่นอีกหนึ่งส่วน แล้วอีกหนึ่งส่วนที่มีผู้ที่สนับสนุนงานลอยกระทงนะครับท่านได้ทำกระทงมาเพื่อมอบให้วัดและให้ทางวัดนะ เอามาจำหน่ายนะครับเพื่อจะนำเงินเข้าไปบูรณะวัดนะครับ เพื่อใช้จ่าย งานในวัดนะครับ ก็ทางเจ้าภาพที่เขาสนับสนุนกระทงมานะครับ ก็ให้ทางวัดได้ จับจ่ายกระทงนะครับ ที่เขาได้ทำมาถวายให้ทางวัด อีกส่วนนะครับก็จะเป็นกระทงที่คณะกรรมการนะครับได้ถูกเจ้าภาพจับ
<laughs> เบอร์ แล้วอย่าเอาไปยังไหนมอเตอร์ไซค์อย่าเอากลับบ้านแบบใดซะเด้
ที่จับจอง
พอนนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์
ให้ทางคณะกรรมการได้ทำกระทง
เดี๋ยวพี่หมอนจะไปนั่งเป็นหมู่แม่บีแล้วพอนนขี่
นำไปลอยนะครับ
เออ ให้เราขี่รถ วางแผนไว้บุเด้
นะครับท่านเข้ามาแล้วนะครับลอยได้เลยนะครับก็แจ้งให้
โอ้รางวัลคือหลายแท้
ลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะครับเดินไปดูสถานที่ลอยกระทงได้เลยนะครับเดินไปดูสถานที่ลอยกระทงได้เลยนะครับทีนี้จัดอย่างสวยงามนะครับสถานที่ลอยกระทง
<laughs>
ท่านจะเก็บภาพนะครับท่านจะเก็บภาพสวยๆก็เดินไปที่สระน้ำนะครับ เพื่อลอยกระทงหรือว่าท่านที่จะ ลงนามนะครับลงนามหน้า พระบรมรูปนะครับ ของพันปีหลวงนะครับ ท่านจะลงนามเพื่ออะไรก็จะมีสมุดลงนามตั้งอยู่จุดนั้นนะครับ ก็เชิญชวนท่านลงนามได้นะครับ หรือว่าท่านจะไปเก็บภาพที่ จุดลอยกระทงก็ขอเชิญท่านนะครับ
แลก
ทางวัดนะครับทำไปอย่างสวยงามนะครับ
มี
หรือว่าจะสถานที่ให้พี่น้องได้เก็บภาพนะครับที่สระลอยกระทงนะครับเชิญท่านเข้าไปชมได้เลยนะครับ
เล่มหนึ่งพุ่นติ
ได้ครับ
บัตรถูกมากแล้วพ่อนนท์ล่ะ พ่อนนท์ซื้อเท่าไหร่ พ่อนนท์ซื้อเท่าไหร่
หนึ่งเล่มนี่ให้น้องมาซื้อนี่
ช่วยวัดลูก
ได้
ลูกโบสถ์นู่นช่วยวัด
อ๋อใบละ100
อย่าลืมเข้าไปดูในโบสถ์
ใบละ100แถมหนึ่งใบ
นั่นโอ้โหตัวเองข้ามมา
โอ้ย
จ้าเดี๋ยว ข้างในยังสวยพามาแกะสลัก
ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะไปซื้อกระทงเดี๋ยวจะไปซื้อกระทง
เพราะว่าคนแกะสลักเขาจะเข้าไปทำ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ในนั้น ใบละร้อย
ใบละ100แถมหนึ่งใบ10ใบแถมหนึ่งใบ
คิดดูค่ะสวัสดีค่ะ คิดดูอ่ะ เวลาดูในทีวีหล่อหล่อเนี่ย
เอ้ย
อันนี้เขาเสียนนท์เขาไม่ใช่บดโจ
ใบท้ายสุดไปแลกกระทงได้ค่ะ
แล้วอันนี้ต้องเขียนชื่อนามสกุล
เขียน เขียน เขียนน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวก็ได้แล้วก็เน้นเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ให้กรรมการเขียนน้องเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งก็น้องหวิงจับนะลืมบอกไป
ใช่ค่ะ รางวัล
ครับ
ใหญ่สุด
สำหรับกระทงนะครับที่สวยๆนะเดี๋ยวคณะกรรมการจะติดราคานะครับเพราะว่ามีผู้ที่ได้จองแล้วเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนจะมีผู้ได้จองให้
เอาผู้ชาย
กระทงสวยๆงามๆนะครับ
มีลูกมานำวะติ อุ้ยไปรักมีลูกแต่ตอนใด พี่นนท์หยุดคลิปอยู่เอ้าผู้ใดมานำพี่จี้อยู่ซั่น เบิ่งคลิปพ่อเอกนะ
คณะกรรมการจุดนั้นได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงนั้นจะมีคณะกรรมการดูแล อำนวยความสะดวกนะครับให้คอย ให้คำตอบกับท่านที่อยากรู้นะครับก็ถามได้นะครับอยากรู้นะครับว่า ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรนะครับก็
เดี๋ยว
สอบถาม
อ่านหลายแท้เราจำไม่ได้เทีย
จุดรับคูปองนะครับขณะนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ
วัดเทพสวรรค์ศรีมารามค่ะ ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมื้อนี้งานลอยกระทง
หรือว่าคูปองนะครับ
บัตรหน้างาน100 บาทค่ะมาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะ
เดี๋ยวคณะกรรมการ จะเอ่ยชื่อ
มื้อนี้เป็นงานลอยกระทงนะคะ
ให้ท่านนำหลอดหรือว่านำหางบัตรไปหยอด
ฮัลโหลจ้า
ตู้เพื่อชิงโชคนะครับที่จะนำรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ